สวัสดีครับ วันนี้ได้เนื้อสดๆมาใหม่นะครับ เนื้อแบ่งพูดนะครับ วันนี้ ครัวบรรลัยการช่างจะพามาทำผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงใส่กระชายกับพริกไทยอ่อนนะครับ ได้เนื้อสดๆมาเลยนะครับจะมาดูวิธีการทำนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เอาภาพเนื้อ <laughs> สดๆมาให้ดูก่อนนะครับไป สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครัวบรรลัยการช่างนะครับ
เซฟบ่
วันนี้เสนอเมนู
เซฟมืออาชีพ
ผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงเนื้อนะครับ
ไม่มีแล้ว
อุปกรณ์แล้วก็เครื่องเทศก็จะมี อันดับแรกคือเนื้อนะครับ เนื้อที่หั่นเป็นเรียบร้อยแล้วพริกแกงครับพริกแกงซื้อมาจากตลาด แล้วก็กระชาย ตัวนี้เป็นพริกไทยอ่อนนะครับพริกไทยอ่อนมีกะปินะครับ มะเขือเปราะ หั่นแล้วให้แช่น้ำไว้ไม่งั้นสีมันจะซีด ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ อะไรนะใบมะกรูด
มีแล้วอยู่
นะครับ เครื่องปรุงก็จะมี
ก็ไปหมดละ
ซีอิ๊ว
บ่มีละ
ซอสพวกน้ำปลาซีอิ๊วน้ำมันหอย รสดีนะครับแบบผงชูรส น้ำมันพืชน้ำเปล่านะครับ ของพวกนี้ก็จะใช้
เหนือพุ่น
ผัดนะครับ ดูโดยรวมเนาะ ได้เนื้อมาสดๆเลยนะครับ
ไปคุยกับพยาบาล
บักนะ
พร้อมแล้วแล้วก็
มันสิไปเฮ็ดงานนำพยาบาล
โอ
มาผัดกัน้เลยนะครับ
ว่าไปห้องสิบ่เว้าเห็นบ่
โอเค
ไปบักฮา
ไปบักหาบ่เลย
นะ เอาไว้นี้ก่อนนะครับ
อันนี้เป็นตัวใหญ่ของมัน
ไปเดียวว่าโต ไปบ่ได้ได้นี่
ปึ๊บ
หกแต้มโต
และเครื่องปรุงนะครับ
เปิดมาไม่ได้มันได้ฟรี ไป
เปิดแก๊สกันเลย รอให้ร้อนนิดนึง
เฮ็ดคือบักอันนั้นว่ะ
เปิดพัดลมบ่มันสิหิว
เอาน้ำมันใส่ เอา กระเทียมใส่ พริกแกงใส่
มันมีส่องของมันได้ค่ะมันสิไปออกส่องนั้นส่องนี้อยู่มันเห็นหลายเทื่อแล้วทีนี้ มันเห็นเฮ็ด โอ้โหโอ้โหมันเป็นตัวแห่งนั้นคือลงมาลายหมัดเดียว
เสร็จแล้วก็พอน้ำมัน
ส่อง
กระทะร้อนนิดนึงแล้วก็เอาน้ำมันใส่ครับอย่าใส่เยอะนะครับน้ำมัน
เก็บ
นี่แค่นี้ก็พอ ก็ คนให้ น้ำมันกระจายกระทะนะครับ
ไหลไปทำไม
เพื่อไม่ให้ พริกแกงติดครับ ต้องรอสักครู่รอให้พริกแกง ก่อน
เฮ้ยแมงกู
เออเออ
ไอ้พวกคือสิเทศดีเนาะ คือสิเทศดู
อยู่น้ำปูหนาไป
หลังจากที่น้ำมัน
ปูบางแล้วเขาเอิ้นปูหนา
เริ่มร้อนแล้วครับ
เออเออ
ก็เตรียมพริกแกง
เอิ้นปูหนาเขาบ่เอิ้นปูบ่เอิ้นปูบางเด้ปูหนา
ใส่เลย
มีแต่ปูหนาเด้
ใส่พริกแกงปั๊บ
บอกว่าคือปูหวานเลย
แล้วก็ใส่กะปินะครับนิดนึง
ต้องหนา
ปูอัน
เพิ่มรสชาตินะครับ
นายอยู่ไปแล้วไปอยู่ลงไปอยู่
คน
ไม่ดังมาไปอยู่หนองหมูจำไม่สาวอยู่หนองหมู
ครับ
กลับมาบ้านอยู่โอ้โห
อยู่หนองหมู
มาสร้างคาเทศแท้ ดีแล้วบอกว่าเห็น นี่ยังตัวเสือที่เอ็ดตัวนี่ตัวออกมันบอกอะไร
พอเริ่มหอมแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงครับ นี่
มา
แม่เสียงเริ่มจามละ
เอา
ของแท้ ใส่น้ำอีกหน่อย ตากล้องก็เริ่มจามละ
โอ้ย
เอ้ยคิว
เสร็จปั๊บ มาใส่เนื้อ
เนาะ เอาสิ
เอาเนื้อใส่นะครับ
โม
ออกบ่ออกเด้อ
เสียงจามเยอะแยะของแท้นะครับ
ไม่ได้ไป
คน
หลายบัดนี้
ไปสั่ง
คนนี่แหละไม่ผี
โอ้ยบ่พอ ตัวเขาลงไปละเนี่ยที่ว่านี่อันอ้อ ห้องนี้เป็นห้องนี้อ้อยอยู่ห้องนี้เป็นห้องอันนั้นห้องสามสั่ง ท่านเขาก็สร้างมาเดี๋ยวนี้ จะ
จัก
ไปเอารถ
ถ้าใส่มันไปอยู่กับ
ใส่น้ำ
เรื่องรักก็ไม่โลกันข้าวก็ไม่ละเดี๋ยวนี้เราก็ต้องไม่ได้กินกันไม่ต้อง
เจ๊มาเฮ็ดมาไปมา
เอาน้ำเริ่มสุกแล้วก็เครื่องปรุงครับใส่
ต่อใส่น้ำแซ่บ
เนื้อ ถึง น้ำมันหอย
ใส่เลย
ใส่ทีละนิดนะครับเยอะ ซีอิ๊ว นี่ผงนัว ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่หลายแซ่บหลาย รสดีนะครับ
หลายคนแบบเรียกไทย
โอ้ถือว่าเรา นั่นแหละ อยาก
อยาก
ห้อง
จ้า
ก็ปีนก็คอยปีนเอาในตัว มาไม่ตื่นกำลังท้องไก่เขานกท้องในก็ว่าเขาจับปลาตีนตายลูกแตกเงาเงาอยู่ลูกกับพ่อใหญ่ก็ปลาจีนนิดหน่อยหนึ่งแมวกลับกลับกลับบอกโอ้ตรงนี้น่ะ
เอามันแดงไปไหนแล้วไม่สุก
ลูกกูก็สิออกว่ามีกระดาษที่ใส่เนาะ
ทิ้งไว้สักครู่
เดี๋ยวไป
นี่ เห็นไหม เริ่มนั่นละ โอเคพอเนื้อเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ มะเขือครับ
ที่ก็ผมรถรถกับที่
ก็ ใส่มะเขือเทศต้น
กระดาษก็พอ เสียใจหมด ผู้คนเสียเด้ ย่า จมูกจะไหล เสื้อกระดาษเสร็จไหมอีพอเขากระดาษ
เราให้มะเขือสุก
คุณไปเบิ่งพักกระจกในบ้านสวนเด้อ
นี่
พักกระจก
มะเขือ
บ้านใครที่ห้องไม่ไหน คือ มึงไปเบิ่งหนังป้าที่งามเขาไปเบิ่งไม่เบิ่ง
ต้น
จะว่าถอดแล้วเนาะเขาบอก อะไร
ทีนี้ก็
ถอนเราไปเบิดทันใดไปเจอนี่กระถางคนละเรื่องของงาม
เอาถั่ว ใส่นะครับ
มันงามมันงามค่ะโคตรมันน่ะไปเบิ่งงามไปงามมา
ใส่ถั่วด้วย
โอ้พี่
คน
ทำกับลาดอะไรคนน่ะเจ้าเป็นคนคนน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งมันแล้วกัน ไปกับน้ำเลยเป็นยังไง
บวชพักจบ
ว่า
เสร็จปั๊บ กระชาย ใส่กระชาย แล้วก็ กระชายนี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
ต้องมาบ่มามันบ่คือเลย
เหลือเงินมาเลย
คน
กดเงินบ่บ่นะ นี่คือว่าดีแท้เช้าเว้น
เอาเงินออกมาแล้วเราจะมา
ก็ พริกไทยอ่อนนะครับ ใส่หมดเลย
ดีขนาดนั้นคุณโอ้ยรู้ที่มันเป็นที่ปากเที่ยงว่ะอยู่ไปลักษณะ มัน
ก็ใบมะกรูดสุดท้ายสุด เรียบร้อยครับ ดูสิ ใกล้ๆ นี่ ครับ ผัดพริกแกง
เข้าขึ้นมา
ทีนี้ก็ปิดแก๊ส หาจานมาใส่ ครับ
ตัวบ่มีกับพี่โอ้ย
กินอยู่บ่เมื่อวานนี้ได้บอกนึงบอกนึง
อ้าว
มาไอ้แม่เยอะมัน
ทานหน้าคนทำแล้ว
โอ้ยกินเนื้อย่างเมื่อกี้
พร้อมครับ